สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้อยู่ในโหมดของวงการบันเทิงจีนกันบ้างนะครับหลังจากมีข่าวช็อกของวงการบันเทิงจีนนะครับก่อนหน้านี้ฟ่านปิงปิงโดนไปแล้วเกี่ยวกับคดีเลี่ยงภาษีแล้วก็หายหน้าหายตาไปจากวงการทั้งจีนนี่ถือว่าเป็นเคสกรณีที่หนักนะครับบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับสังคมโดยเฉพาะศิลปินดาราซึ่งจีนเนี่ยเขาก็แบนหนักไปหลายคนหนึ่งในเคสนั้นก็ฟ่านปิงปิงแหละครับล่าสุดนี้ถือว่าช็อกกับแฟนๆของเติ้งหลุนนะครับก็ได้รับข่าวร้ายกันจนติดเทรนด์ทวิตที่ต้องพูดคุยกันสื่อบอกว่าเติ้งหลุนนั้นต้องโดนภาษีย้อนหลังราวๆ500 ล้านบาทนะครับหน่วยสรรพากรเซี่ยงไฮ้ได้รับเบาะแสว่าสงสัยว่าเติ้งหลุนนั้นหลบเลี่ยงภาษีจึงได้ทำการตรวจสอบเชิงลึกครับทำให้พบว่าเติ้งหลุนเขาแจ้งรายได้ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับโดยการปรับเปลี่ยนรายได้จากธุรกิจปี 2019 ถึงปี 2020 โดยเลี่ยงภาษีบุคคลธรรมดาจึงทำให้เติ้งหลุนถูกตั้งข้อหาเลี่ยงภาษีครับทำให้ต้องเสียค่าปรับแล้วก็เสียภาษีย้อนหลังนะครับแม้จะไม่หนักเท่าฟ่านปิงปิงนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ทำให้ในโซเชียลของเติ้งหลุนนั้นโดนบล็อกไปก็โพสอะไรเกี่ยวกับโซเชียลไม่ได้นะครับล่าสุดแถลงการของเติ้งหลุนนี่ออกมาแบบตรงไปตรงมานะครับเขาบอกว่ายอมรับผิดแล้วก็ยินดีที่จะรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นและผลที่ตามมาเขาเองก็จะยังคงทำงานหนักต่อไปนี่ครับเป็นฉบับแถลงการแฟนๆที่จีนตอนนี้ก็พยายามที่จะเปิดบล็อกให้กับ FC ต่างๆของเติ้งหลุนนะครับเพื่อรวบรวมภาพทั้งหมดหลังจากที่บัญชีของเขานั้นถูกบล็อกไปทั้งหมดเลยไม่สามารถจะเก็บคลิปหรือวิดีโอเอาไว้แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังรวบรวมกันนะครับก็ให้กำลังใจกับเติ้งหลุนหลายคนบอกว่าเทพอัคคีนะไม่มีวันตายอย่างแน่นอนต้องกลับมานี่ฮะมีภาพส่งท้ายเติ้งหลุนด้วยนะครับขี่รถกลับบ้านไปหลายคนบอกโอ้โหเคว้งหนักมากในตอนนี้เพราะว่านี่คือหนึ่งในนักแสดงขวัญใจของแฟนๆทั่วเอเชียจริงๆต่อไปก็เป็นเรื่องทางกฎหมายแหละครับก็หวังว่าเติ้งหลุนนั้นจะกลับมาสู่วงการบันเทิงจีนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเทพอัคคีไม่มีวันตายนั่นเองนะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ